โอเคครับ วันนี้ในเชนนะครับจะมาสอนวิธีการบล็อกข้อความที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ที่มาจากเว็บพนันต่างๆนะครับ จะเป็นแบบนี้เนาะ อะไรแบบนี้ ทั้งหมดนะครับ คือตอนนี้ที่เป็นข่าวมากแล้วคืออีเมลพวกนี้มันจะรูดเงินได้ด้วยนะครับ มันจะขโมยเงินนะครับ วิธีนะครับในการที่จะบล็อกข้อความแบบนี้นะครับ ที่ดีที่สุดนะตอนนี้ก็คือหนึ่งเลยครับ เข้าไปที่ฟันเฟืองเห็นไหมครับ กดเข้าไปเลยครับ สองนะครับ หาคำว่าข้อความแบบนี้เห็นไหมครับ กดเข้าไปเลยครับปึ๊บ สามนะครับ เห็น imessage ไหมครับ ทีแรกตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ อ่า จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ให้กดติ๊กไปเลยครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ข้อความนะครับ ถ้าผมทำแบบนี้ไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีข้อความแบบนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยลองทำดูนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆของทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ วันนี้ในเชนกราบสวัสดี